เรื่อย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอต้อนรับพี่น้องเข้าเข้าสู่ YouTube ช่องรักบ้านเรา ชาแนล นะครับ ครับวันนี้ก็สิพาพี่น้องเข้ามาชม ปราสาทหินนะครับ ปราสาทสร้างใหม่ ครับอยู่ที่อำเภอนางรองปราสาท ภูม่านฟ้านะครับ ครับสำหรับปราสาทที่สวยงามขนาดใดเชิญครับพี่น้องเข้าไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ ครับสำหรับเข้ามาด้านในนะครับก็อาจจะมีเป็น ปราสาทเนาะกำลังสร้างกำลังเฮ็ด ครับ จะมีปราสาท ครับซึ่งปราสาท อันนี้ครับสร้างแล้วแล้วครับนี่ เป็นปราสาทที่สวยงามนะครับ ครับจากปราสาทสมัยใดนะครับผมก็บ่จักกันนะครับ เป็นรูประฆังคว่ำ ครับยอดราคา นะครับ ครับถ้าผู้ใดรู้ว่าสมัยเป็นปราสาทสมัยใดนะครับ เป็นรูปแบบของสมัยใดก็คอมเมนต์มาได้นะครับเด้อ นะครับ เป็น ครับนี่จะเป็นน้ำนะครับ เป็น น้ำนะครับ อ้อมตัวปราสาทนะครับเนี่ย เป็นสระน้ำอ้อมตัวปราสาท ตัวนี้ก็จะเป็นปราทางพี่ก็จะเป็นปราสาทนะครับ เป็นปราสาทยาวนะครับกำลังสร้างมานะครับ กำลังสร้าง ครับตอกเสาเข็มนะครับนี่การตอกเสาเข็มตัดเสาเข็มออกนะครับตอกเสาเข็ม ก็สิเป็นปราสาทแบบนั้นแหละครับเป็นระเบียง ปราสาทนะครับ มานะครับสร้างกำลังเหตุงานอยู่นะครับตอนนี้ อันนี้ก็สิเป็น ก้อนหินนะครับนี่หินติด เอามานะครับนำมาเสร็จมาทำการแกะนะครับ เห็นเป็นลูกต่างๆนะครับฟังทางพี่ ครับนี่ กำลังสิแกะ ครับก็มีสร้างแกะนะครับเห็นเป็นรูปต่างๆครับนี่ก้อนหินก้อนใหญ่ๆนี่กับแม่นนะครับ จะมา ทำการแกะนะครับ พี่ก็จะเป็นพระนอนนะครับนี่ เป็นพระนอน เข้าไปพี่นะครับ แล้วก็มีก้อนหิน อันนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับนี่ เขี่ยออกแล้ว เรียบร้อยนะครับฟังทั้งพี่ ก็ยังว่าท่านแล้วนะครับกำลังสร้างไว้เรื่อยๆนะครับ ครับอันนี้ครับปราสาทหลวงพ่อหินนะครับ อันนี้ก็เป็นศาลาแล้วมั้งครับเนี่ย ครับคงจะเป็นศาลานะครับสร้าง ครับสวยงามนะครับ อาจจะเป็นทางด้านหน้านะครับ อ่าเป็นพระนอนด้านหน้านะครับ บางหนึ่งผมยางมาด้านหลังนะครับนี่เป็นพระนอนด้านหน้า ครับพระนอน สวยงามนะครับ ในเมืองหน้าพระก็จะเป็นพระสมัย อ่า จากสมัยใดแท้นะครับผมบ่จักจะเป็นสมัยป่าปวนหรือสมัยบายนก็บ่จัก นะครับเป็นหน้าพระนะครับ ถ้าผู้ใดฮู้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเด้อนะครับยินดีรับฟังคอมเมนต์ของเป็นของเรา ทุกๆคนนะครับว่าเป็นพระสมัยใดนะครับหน้าพระนะครับ ครับอันนี้คือเป็นพระปางน้อย มาด้านนี้ก็มี คนขาย ดอกไม้นะครับ พี่น้องเฮาบูชาดอกไม้เอาขึ้นไป ไหว้ นะครับยี่สิบบาทนะครับ ช่อละยี่สิบบาท นะครับ มาด้านในนี่ก็จะเป็น ก้อนหินนะครับก้อนหินหมกใหญ่จะเป็นก็จะเป็นเป็นเอิ้นว่าหลวงพ่อหินที่ไหนกับปัจจักนะครับที่เป็นก้อนหินนะครับทางใน ครับนะ เป็นก้อนหินนะเห็นนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ฐานเจดีย์นะครับ การตั้งเจดีย์ฐานเจดีย์ ครับแล้วก็มีเป็น สุ่มนะครับเสาไฟโคมไฟนะครับนี่ โคมไฟเป็นของสมัยจีนมั้งครับนี่ นะครับเป็นรูปแบบนี้เป็นสมัยจีน นะครับ มาด้านนี้ก็จะเป็น นะครับจุด เป็นรูปเจดีย์นะครับ ก็จะเป็นรูปก้อนหินนะครับนี่ ก้อนหินไม่มีผู้ใดตกแต่งนะครับมันเป็นเองนะครับนี่ เป็นก้อนหินที่เป็นเองเป็นรูปเองนะครับนี่ รูปคล้ายๆ พญานาคนี่จังไดนี่นะครับนี่เศียรพญานาคนะครับ งามนะครับผมมีคนเห็นนะครับนี่เป็นเองนะ ก้อนหินนี่ นะครับ เป็นสระดอกบัวนะครับนี่ เป็นสระดอกบัวแล้วก็มีก้อนหินว่างนะครับ ก้อนบักใหญ่นะครับ เนี่ย ก้อนหินว่างนะครับ เป็นรูปนะครับจะเป็นรูปคือป่านะครับเนี่ย ครับ ก้อนหินเนี่ยก้อนใหญ่นะครับ งามนะครับ ครับมองทั้งผียังคือป่าแห้งนะครับนี่ นี่ เป็นคือป่านะครับ ขึ้นมานี่ก็จะเป็น หลวงพ่อหินนะครับนี่แกะสลักเป็นหินเป็น ฤาษีนะครับด้านใน ด้านในก้อนหินนะครับ มาด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น นะครับนี่ แกะสลักเป็นรูปพระนะครับ รูปฤาษีนะครับนั่งอยู่ในก้อนหินนะครับ บริการขาย ดอกไม้ นะครับ ครับด้านในนี้เป็นหลวงหลวงหลวงพ่อหินนะครับ หลวงพ่อหินสวยครับครับ เป็นปางประทานพรนะครับสวยงาม นะครับถ้าผู้ใดอยากชมอยากเห็น มาชมได้นะครับที่ ภูม่านฟ้านะครับ อยู่อำเภอชำนินะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเด้อพี่น้องเราผู้ใดอยากมาก็มาเที่ยวได้นะครับ ครับออกจากนั้นมานะครับก็จะเป็น ระเบียงนะครับที่เป็น พระปางนะครับ นี่ก็จะเป็นระเบียง นะครับระเบียงอ้อมนี่นะครับ ด้านใน ครับตรงนี้ก็จะเป็นรูป เน้นหน่อยนะครับรูปเน้นหน่อย นั่งก็สมาธิ นะครับนี่ ครับรูปเน้นหน่อยรูปสมัย ของ ชาวจีนนะครับนี่ แต่ยังนี่เพิ่นเฮ็ดฐานคงจะเป็นฐานนี่ยังกับบ่จักนะครับนี่แต่เพิ่นสร้างว่าทันแล้วนะครับนี่ นอกจากเบิ่งหัวหลังเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้ชมต่อๆไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นระเบียงนะครับ รอบนี้เป็นระเบียง ครับ เป็นระเบียงไปเรื่อยๆนะครับ ที่ในปราสาทโบราณนะครับ กับตัวนี้ก็จะเป็นพระปางนะครับ พระปางหน่อยพระปางใหญ่นะครับ นะครับ ที่เป็นคล้ายๆพระปาง นะครับอยู่ปราสาทพนมรุ้งนะครับนี่ปราสาทหินพนมรุ้ง นะครับวันนี้ จากคนที่จำลองมาจากปราสาทใดก็บ่จักนะครับนี่ก็เป็นปราสาทคล้ายๆ นะครับแต่หากว่าท่านได้แกะสลักนะครับ อันนี้ก็แกะสลักแล้วเป็นบางส่วนนะครับนี่ ครับยังมีอีกหลายนะครับโดนนะครับคงที่จังสีแล้วนะครับที่กำลังแกะเป็นบางส่วนนะครับ ครับนาบันก็แกะได้ ขางหนึ่งนะครับเหลืออยู่หน่อยหนึ่งยังไม่ทันแล้วนะครับ แกะแล้วตนาบันนะครับยังจะถึงข้างหาง นะครับว่าท่านได้แกะตามระเบียง ท่านได้แกะสลักนะครับ แต่แกะแล้วคงสิสวยงามตระการตาอีก อย่างหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นอลังการ งานสร้างอีหลีนะครับ ครับนี่ก็กำลังแกะแล้วแต่เสาเนี่ยนะครับตึงๆมาท่านได้แกะนะครับนี่ คงอีกนานนะครับ จะแกะแล้วเฉพาะ แต่หน้าบันนะครับแค่นี้ ครับบ่ทันแล้วนะครับ กับในเสา ครับแกะบ่ทันแล้ว ครับด้านในก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปหินองค์ใหญ่นะครับนี่ นะครับซึ่งว่าท่านเปิดให้คนชมนะครับเอาผ้า จีวรคลุมไว้อยู่นะครับท่านได้เปิด ให้คนชมนะครับสงสัยแกะว่าท่านแล้วยังไงนะครับนี่ เป็นระเบียงนี่นะครับ ซึ่งเห็ดว่าท่านแล้วว่าท่านติดว่าท่านใส่หลังคาใส่ยังนะครับนี่ครับ กำลังเห็ดขึ้นอยู่นะครับ สร้างแกะสลักก็กำลังแกะเป็นหลังคาเป็นยังไงนะครับว่าท่านได้แล้ว ครับ ครับนี่ก็จะเป็นปราสาทประธาน ครับ ครับนี่ก็เป็นพระพุทธรูปเหมือนกันนะครับนี่ ว่าท่านแล้วนะครับว่าท่านได้เปิด ให้เบิ่งนะครับ ครับเย็นดีครับผมมาเนี่ยนี่ ครับ โอ้ นะ มีด้านในปราสาทได้ ครับเป็นนี่พระพุทธรูป ไว้นะครับปางพระท่านพรนะครับนี่ แต่กับว่าท่านได้เปิดให้คนเบิ่งนะครับ ผ้าจีวรคลุมไว้อยู่นะครับเป็นหินนะครับ เป็นหลังคานะครับนี่ ครับ เสื้อลานนะครับนี่เป็นระเบียง ครับ เป็นการเกียร์เสา นะครับเอาไปตั้งนะครับนี่ เครื่องมือ เครื่องจักรนะครับที่เฮ็ดอยู่ ด้านในนะครับก็มีแต่พระคุณเจ้านะครับเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนี่นะครับ คน ตัดนะครับ เป็นพระนะครับเป็นพระคุณเจ้า นะครับ ครับเฮ็ดงานอยู่นี่นะครับ เป็นระเบียงอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้ฝั่งทิศตะวันตกนะครับมีสร้างหิน นะครับเนี่ย มีสร้างหิน อยู่นะครับ สร้างหินหกตัวนะครับอยู่ในหันหน้าไป แต่ละทิศทางนะครับ ครับมีสร้างนะครับสร้างหินนะครับ หันหน้าไปด้านทิศตะวันตกนะครับ ครับสำหรับความมาในนี้อีกนะครับใน ปราสาทนี่นะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูปหยกนะครับนี่ ครับ เป็นพระพุทธรูปหยกสีเขียว งามนะครับ ครับนี่ เพิ่นว่าท่านแกะให้เบิ่งนะครับเพราะว่า อ่า คงจะโดนนะครับไปจะได้ให้คนเบิ่งนะครับปราสาท นี่ครับ งามนะครับเป็นพระพุทธรูปหยกงามสีงามงามงามครับนี่เบิ่งพี่น้อง งามอีหลีนะครับ อยู่ในปราสาทเลยนะครับ ครับหลังจากไปหันออกมานี่ก็ ครับนี่เขียนสวนหนึ่งนะครับ ยังอยู่สวนทึ่งๆอีกนะครับหลายว่าท่านได้ไปนะครับ ครับมานี่ก็มีลานจอดรถนะครับอย่างนี้ ครับนี่ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนี่ ยังมีการตากันครับนี่ พี่น้อง ป้าด ที่สองร้อยกว่าไร่นี่ครับนี่ มันมาสร้างที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องย่างขึ้นตรงนี้ ครับ ย่างขึ้นไปนี่พี่น้อง ย่างขึ้นไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ครับ โอ้นี่สวนอันนี้สูงนะครับนี่ทั้งพี่ ครับเป็นตึกสูงเป็นสูงระเบียงสูงสูง ครับ โอ้เย็นดีพี่น้อง ครับมันทั้งพี่ก็ยาวโอ้ สุดลูกหูลูกตา ยาว อีหลีแต่สร้างพระท่านแล้วนะครับนี่พระท่านมีอย่างเลยนะครับข้างในนี่ ยังละเอียดนะครับพระท่านได้เห็นอย่างเลย ท่านได้แกะสลักแกะอย่างนะครับ ครับจะมีคน นะครับ มาด้านนี้ก็คือกำลังสร้างนะครับกำลังสร้างเพลง เห็ดโอ้อย่างแน่นหนาถาวรนะครับ ประมาณนี้ ว้าดอลังการดีพี่น้อง เนี่ย กำลังสร้างตรงนี้คงจะเป็นลานถ้ำของยังงูครับนี่ ครับนี่กระถานหนึ่งครับ พี่น้อง อลังการดีครับ มันจะสร้างว่าท่านแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะคอยมาเรื่อยๆนะครับมาอัปเดตให้เพื่อนพี่น้องเขาเบิ่งไปเรื่อยๆว่า สร้างปีนี้สร้างไปฮอดไซเดือนนั้นสร้างฮอดไซฮอดไซนะครับจะมาอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ครับที่ผมสอบถามพระคุณเจ้าว่า การสร้างนี่คนสามรุ่นหมดเลยนะครับนี่จังสิแล้วเพิ่นว่า อันนี้กำลังรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นแรกนะครับ ครับเป็นไรก็ผมก็คงจะบ่ได้ไทยเบิ่งพี่น้องเขาเบิ่งจนครบสามรุ่น <laughs> เมื่อแน่นะครับ ก็อาจจะเสียชีวิตไปก่อนนะครับคนสามรุ่นไม่ธรรมดานะครับ ตอนนี้ที่ผมยืนอยู่นี่คือสันสูงนะครับสันเทิง ข้างล่างที่ผมพาพี่น้องเขาไปเบิ่งมาก่อนนะครับข้างล่างแน่เบิ่งมาโอ้นะครับสันล่าง นะครับก็มีงามเหมือนกันจิตจิตการตานะครับ นะครับ ครับคลิปภาพพี่น้องเข้ามาอ่า เที่ยววัดผาซ่อนแก้วนะครับมาบึงนะครับ งาม อลังการดีนะครับเป็นที่สองร้อยกว่าไร่นะครับ สร้างเกือบเต็มหมดนะครับ ครับถ้าพี่น้องเฮาเห็นว่าเรื่องนี้มีสาระนะครับก็อย่าลืมติดตามชม นะครับและกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้ขอให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนสวัสดีครับ